จะกินอะไร มาทำไม
ไม่รู้ ไปกินอะไรนั้นมาทำไม
อะไรนะ ลูกพลับหรือว่าไหนหรือแอปเปิล
ยายเฮามาแล้ว
ขอยายเอา
ยายเฮาบ่มีเงินยายเฮาบ่ได้เอาเงินมา
ไม่ได้ขอที่ให้ถึงจ้ะ
มันไหนก็ยังด่าเฮาว่าขโมย
กินอย่าง
อีลูกพาบ
เงินไผเงินเอ้ย
อันนี้คือหน่วยอย่างนี่
เงินเอ้ย
มันสำเภา
อันนี้คือบอกเผานะบอกเผาจะบาท
โอ้ มะพร้าวสี่สิบบาท
โอ้
เงินแน่ออกแปดศูนย์เด้อซื้อเด้อ
แล้วหาเหล็กออกก่อนแล้วจะมาสื่อค่ะ
เอาอะไร
น้องม่วงถึง
แล้วก็มะม่วงเหมือนกัน คนละยี่สิบห้าบาท อุ้ยกำลังต้องการเหรียญ <laughs> ขอบคุณค่ะ
อืม
มันยก ไม่อยากไปยกแล้วไม่ได้
ถามว่าหยัง
เรา
ลูกพับกี่บาทคะ
ลูกพลับยี่สิบบาทค่ะ เอาลูกพลับหรือว่าอะไร
มะม่วงหรือบักนัด กินสับปะรด
จะ
ก็เป็นนะแท็กอยู่ในโน้ต
มะม่วงก็ได้
เริ่มแรกเริ่มแรกแท็กแท็ก
กินสับปะรด
บ่อยากกินสับปะรดมันสิคันคอ
เพราะว่า ถ้าอยากผู้บ่าวเก่า
เดี๋ยวกูสิกิน
ไอ้ที่มะม่วง
เออสองคนล่ะ
แคบแคบไปให้
ก็นี่ได้ห้า
เอ้ย
บ่าวเก่าเขาแล้วเขาไปเปิด
สิบบาทพอดี
หาที่ผ่านยัง
ใช่ คนละยี่สิบห้าพอดีเลยสองถุง
แม่น้องมันน่ะ โอ
โอ้
อุ้ยเสียงหัว
้ อะไร
โบเอาไปซื้อน้ำหิวน้
เอาใหญ่สำลีคือได้เป็นนายเพิ่น
เดี๋ยวมาซื้อน้ำเองซื้อ ำน้ำขอซื้ออยู่
เอาเลยคะ
เอ้า หนอกเขาเนาะ
เงินเหลือกับแอลซื้อขนมมาให้อยู่
มีใครมีเศษในบาทหนึ่ง เอามะม่วงกับ
เพื่อนเพื่อนขอเซ็นหน่อยบาทนึง
เอามะม่วงกับสับปะรดหรือว่ายังไง
นี่เอาขอละบาท
เอาโอ้บ่มีผู้บาทเลยจริง
เอาเอาแอปเปิลเซ็นหน่อยบาทนึง เอาหนูก็มีแต่พันกลัวผมออกก็มาบ้าน
เอาซื้อเองซะมะม่วงเนี่ย
ปอกเปลือกปะ
เอาก็ซื้อเอาซะ
นั่นแหละ
ปอกเปลือก
บักม่วงนั่น
ปอกเปลือกปะ
เอามาสิซื้อให้เอามากี่บาทอ่ะ
บอก
ปอก
ซื้อบักม่วงให้เอ่ยกับน้ำให้มัน
ฮะอันไหน อันนี้ยี่สิบบาท
อันบักม่วง
เอามาอ่ะอ่ะเรียนหามามาเลย
เออบักม่วงกับหยัง
มีคนเซ็นหน่อยบาทนึงนะคะมียี่สิบสี่บาท
ไปเนี่ยบาทนึงบะหมี่
เอาบักม่วง
เอาเอาเรียนหามาไหนห้าสองแบบ
เอาหมักม่วงกับหยัง เอาหมัก
เงินสิบ
อย่าง
ม่วงกับหยัง
กูหาย
เดียว
อย่างเดียวบอกค่ะ
ไม่อยากก็แบ่งยี่สิบมากอะไรเอามะม่วงอย่างเดียวขอน้ำจิ้มเพิ่ม
ค่ะ เอา เอาแบ่งร้อยให้มันก็ได้มันพอเลย
อือใช่ แล้วไปหารคืนกันเลยบาทเรา
ใจเย็น
ได้แล้วนี่ โอ้ยขอใจกัน เขาไม่ได้เอาเรา
สิบบาทลืมว่าไปซื้อน้ำอย่าง
ๆเอาเต้ลูกแม่เต้ลูกแม่ลูกมือ
เดี๋ยวก็มาขอซื้อมาเลย ไป ดูหาแอปเปิลก่อน
อีอีอี
นะแป๊บนึงนะ
หาแอปเปิล ผมผมแต่ผมดีผมอยากเป็นแอปเปิล
นี่มันลง
นี่นะคะน้ำเงินพันสองมีเด้อ
เอาอันนี้
ก็นี่เด้มายืนจอจอคุย
อีบีนี่
ตัวนี้หมูตัวนี้หมู
อยู่นี่ว่านี่ ไหนยืนก่อนเดียว
เจ๊จะอยู่ไสนี่
เขียนนี่อยู่ตรงขามกัน
ตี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 
รอ
เอาสับปะรด
เขียนได้ไป รถคันเนี่ย จะมาหาสื่อแบบ
ใส่ใส่น้ำจิ้มให้หนูหน่อย
โอ้ย
เนี่ยมา
ชิงเดี๋ยวถามก่อนชิงดูตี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 
หนูไปใส่เองเพิ่มได้ไหมอ่ะ กลัวว่ามันจะเค็มไป
ใส่ไปด้วย เทไปด้วย
มันฉับ
กลัวมันเค็มนะ
มันมาที่เชียง
เอามาได้เดี๋ยวหนูไปใส่เองก็ได้
คือแหละอะไร
เอาเพิ่มไป
หรือว่าเราบอกข้างคือแหละ
ไม่มั่นใจ
อยู่ในรถที่ตามบาทปะ กูมีอยู่ เอาเอาไปกันเลย จบขามีการจบชงจบขาน้ำ กูบอกเอาให้ อะไรสักอย่าง ไม่บ่มี
เอาเอาน้ำจิ้มบ่ อั่นแอปเปิล
เอา สามบาท เอาสับปะรด
สับปะรดยี่สิบห้าบาท
อีนี่นับเลี้ยงสูง อีกบาทหนึ่งบอก โอ้ยอีนี่คือบอกสี่บาทแต่แหละ บาทหนึ่ง
ของใครแอปเปิล
เอาใหม่มันจะบาท
แอปเปิล
เฮ้ย
สับปะรด
เอาโค้กสิบบาท
นะคะ
ทำไมต้องกินโค้ก
เอาอะไร
ไม่ใช่ไม่มีไม่มีพี่หน่อย ขี่ได้ที่แบบ ขี่ได้ทุกคนแล้วอะไรอ่ะ
ยี่สิบห้าบาท
อาจารย์ไปสิบห้าพอเอา
เอาน้ำโค้กสิบบาท
สุดยอดวะ แต่ในหน้าคือคนเดียว กูหรือเปล่า
เด็กๆมาเยอะในครั้งเดียว รับเกือบบ่ทัน คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้ะ บ๊ายบาย